ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฉัตรขวัญอ่านให้ฟังนิยายเสียง ช่องนิยายรักฟินๆ ฟังเพลินๆ ตัดเนื้อหาว่าบิวฉากโรแมนติกที่ขัดกับกฎของ YouTube แต่สามารถรับฟังเวอร์ชันเต็มได้ในรูปแบบ Audio Book ผ่าน MEB MARKER ตามลิงก์ด้านล่างที่ให้ไว้ได้เลยค่ะ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่สนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดซื้อนิยายฉบับเต็ม สามารถเข้ามาพูดคุยหรือเสนอแนะได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยค่ะ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ บทที่ 23 โดนเท วิทยาลัยคลาสวาดภาพ ตลอดทั้งวันจนกระทั่งคลาสสุดท้าย ฉันไม่มีสมาธิอยู่กับวิชาเรียนเลยสักคาบ ไม่ใช่ว่าเอาแต่คิดถึงเรื่องผู้ชายคนนั้นนะ แต่ในสมองมันมึน ทึบ ล่องลอยอยู่ที่ไหนสักแห่ง ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังทำอะไรอยู่ จนกระทั่งโดนเพื่อนสนิทข้างตัวสะกิดเข้า เนตร แกวาดใครอ่ะ ฉันขมวดคิ้วเข้าหากัน แล้วหันไปตามเสียงของน้ำหอมอย่างสงสัย วาดอะไรงั้นหรอ ก็อาจารย์ให้วาดรูปเหมือนไง นายแบบก็นั่งแข็งเป็นตะคริวอยู่ตรงหน้าเนี่ย หอมก็ถามอะไรแปลกๆ ถ้าไม่ได้วาดนายแบบแล้วฉันจะวาดหมาที่ไหน ก็นายแบบไงจ๊ะ พ่อหนุ่มกล้ามบึกหน้ากัดคนนั้นน่ะ ฉันเอี้ยวตัว เอนหัวไปติดกับศีรษะของหอมแล้วกระซิบเบาๆ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนเพื่อนคนอื่น ที่ตั้งสมาธิจดจ่ออยู่กับงานของตัวเอง ใช่เหรอ คำถามของน้ำหอมทำให้ฉันต้องหันย้อนมามองงานตัวเอง แล้วก็ต้องเบิกตากว้างอย่างตกใจ เมื่อโครงร่างหน้าตาของผู้ชายในหน้ากระดาษของฉัน มันเหมือนพี่สิงห์มากกว่านายแบบที่นั่งตัวแข็งอยู่ สาบานได้ว่าในหัวฉันไม่ได้มีเรื่องเขาอยู่เลย แต่ทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้ได้ก็ไม่รู้ ฉันต้องฉีกกระดาษแผ่นนี้ทิ้ง แล้วเอากระดาษอีกแผ่นมาวางเริ่มวาดใหม่อีกครั้ง ใจลอยทั้งวันเลยนะแก มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ฉันแปลกใจนิดหน่อยที่คำถามนั้นออกมาจากปากหอม ปกติน้ำหอมไม่ค่อยเอ่ยถามก่อน เพราะเธอไม่ค่อยสนใจความเป็นไปของโลก ฮ่า คืออย่างนี้นะ ฉันวางดินสอลงแล้วหันไปเล่าให้น้ำหอมฟังอย่างจริงจัง ตั้งแต่ต้นจนจบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง หอมเป็นผู้ฟังที่ดีไม่หือไม่อือ เธอยังคงวาดภาพต่อ และหันมามองฉันเป็นระยะ ด้วยสีหน้าเรียบเฉย ช่างเป็นผู้ฟังที่ดีเสียจริงๆ แล้วฉันก็พูดต่อไปจนกระทั่งหมดคลาส แล้วเอายังไงต่อ หอมถามขณะม้วนกระดาษภาพสเก็ตที่เสร็จสมบูรณ์แล้วลงในกระเป๋า ต่างจากฉันที่ไม่รู้จะเก็บอะไรเพราะมีแค่หน้ากระดาษว่างๆ ไม่รู้สิ ตอนนี้ยังไม่อยากคิดอ่ะ เพิ่งผ่านมาคืนเดียวเองนะแก ฉันยังไม่เห็นความพยายามอะไรของเขาเลย ถามอะไรก็ไม่ตอบ เอาแต่ทำเป็นหมาหงอย ดูท่าคงไม่ได้แคร์อะไรฉันมากหรอก นี่ตอบหรือบ่น ตอบสิจ๊ะแหม ถ้าบ่นแล้วก็ยาว3 วัน 7 วันก็ไม่หมด แล้วจะไปไหนต่อล่ะ จริงๆอยากชวนหอมไปเดินเล่นแก้เซ็งนะ แต่ติดที่นัดอามเอาไว้นะสิ พอต้องเอาของไปเก็บที่บ้านก่อน นัดเพื่อนไว้น่ะ ต้องเอาของไปเก็บที่บ้าน ฉันบอกอย่างเสียดาย เพราะหากเอ่ยปากชวนหอมไปไหนสักที่ วันนี้เพื่อนรักคงไม่ปฏิเสธแน่ เราสองคนกำลังเดินออกมาที่หน้าห้อง โทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้น เลยหยิบขึ้นมาดู ปรากฏว่าเป็นอาร์มที่โทรเข้ามาเลยกดรับ ฮัลโหล เรามาถึงแล้วนะ จอดรถอยู่ข้างวิทยาลัย เลิกเรียนพอดีเลย รอนิดนึง กำลังลงไปจ้า ฉันตอบเสร็จก็กดวางสายแล้วหันมาบอกลาหอมเพื่อรีบวิ่งลงไปด้านล่างข้างวิทยาลัย ซึ่งก็เห็นอาร์มออกมายืนพิงรถรอฉันอยู่ เลยกึ่งวิ่งกึ่งเดินเข้าไปหา รอนานหรือเปล่า ฉันเอ่ยทักขณะที่อาร์มเดินอ้อมมาเปิดประตูรถให้ ประจวบเหมาะกับหางตาเห็นอะไรบางอย่างเลยหันไปดู ไกลออกไปประมาณ20 เมตร ฉันเห็นผู้ชายคุ้นตา ยืนพิงรถมองมาทางนี้ เขาคือพี่สิงห์ สภาพดูโทรมกว่าเมื่อเช้าเล็กน้อย ก็ยังดีหน่อยที่ตอนนี้เขาอยู่ในเสื้อผ้าชุดใหม่ ไม่งั้นคงน่าสมเพชแย่ พี่สิงห์ทำแค่ยืนพิงรถแล้วมองมานิ่งๆ ไม่ได้เข้ามาอาละวาดเหมือนทุกที จึงเดาไม่ออกว่าเขาคิดอะไรอยู่ แม้เราจะมีระยะห่างระหว่างกัน แต่ฉันก็เห็นสายตาเขาที่มองมาอย่างชัดเจน สายตาตัดพ้อที่เต็มไปด้วยความเศร้า ไปกันเถอะ เสียงของอาร์มเรียกความสนใจให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันอีกครั้ง เขาบอกฉันก่อนจะอ้อมไปอีกด้านเพื่อไปนั่งที่คนขับ ฉันเลยก้าวขึ้นรถแล้วหันไปทางอื่น เพราะไม่อยากมอง จนกระทั่งอาร์มขับรถผ่านหน้าเขาไป ฉันกับอาร์มเราคุยกันตลอดทาง ส่วนใหญ่เขาจะขุดมุกตลกมาเล่าให้ฟัง จนฉันขำท้องแข็งเลยล่ะ เพิ่งรู้ว่าเพื่อนสุดหล่อก็มีมุมนี้เหมือนกัน เขารู้ว่าพี่สิงห์มารอรับ แต่ก็ไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับผู้ชายคนนั้น เลยทำให้ไม่รู้สึกอึดอัดเวลาอยู่ด้วยกัน เอาจริงๆ ผู้ชายแบบอาร์มเนี่ยไม่ควรโสดมาได้ถึงป่านนี้ แต่อย่างว่าแหละเนาะ อามไม่ต่างจากฉันสักเท่าไหร่ ตรงที่มีเรื่องฝังใจเกินกว่าจะก้าวข้ามผ่านไปได้ แต่เผอิญว่าฉันไม่ได้เป็นคนดีเหมือนเขา ที่ไม่คิดจะเอาคืนยายชาแบบที่ฉันทำกับพี่สิงห์ นั่งอยู่ในรถเกือบชั่วโมง ในที่สุด ตัวรถก็เคลื่อนมาจอดที่หน้าบ้าน อามลงมาช่วยยกกระเป๋า ก่อนจะเดินอ้อมมาส่งที่หน้าประตู พรุ่งนี้ให้รอมารับอีกไหม ไม่ต้องหรอกจ้ะ แค่นี้ก็เกรงใจจะแย่แล้ว นอกจากไม่อยากใช้อามเป็นเครื่องมือแล้ว ฉันยังรู้สึกไม่ดีด้วยที่ทำให้เขามาเป็นไม้กันหมา แม้รู้ว่าแค่เพียงฉันตอบตกลง อามก็พร้อมจะทำตามทันที ถ้ามีเรื่องอะไร โทรหาเราได้ตลอด เรารอได้นะ แววตาที่เขามองแสดงความรู้สึกออกมาอย่างไม่ปิดบัง ฉันไม่ได้รู้สึกอึดอัดกับความในของประโยค แต่รู้สึกแย่ที่ต้องปฏิเสธ เพียงเพราะเขาเป็นเพื่อนผู้ชายคนเดียวที่ฉันมี อย่ารอเลยนะ ยังไม่อยากเสียเพื่อนดีๆไปน่ะ อาจดูใจร้ายไปหน่อย แต่ถ้าไม่บอกให้ชัดเจนตั้งแต่ตอนนี้ คนที่เจ็บมากที่สุดก็คืออาร์ม ซึ่งก็ดูเหมือนเขาจะรู้คำตอบอยู่แล้ว เลยไม่ได้แสดงสีหน้าผิดหวังให้เห็น ตรงกันข้าม เขากลับระบายยิ้มอ่อนเหมือนที่เคยทำ เห็นยิ้มแบบนี้ที่จริงเจ็บอยู่นะ อามพูดปนขำทั้งที่บอกว่าเจ็บ จากนั้นเขาก็ยกมือขึ้นลูบศีรษะฉันเบาๆก่อนจะพูดต่อ ยังไงเราก็เป็นห่วงเนตรเสมอนะ ในฐานะเพื่อนน่ะ ขอบใจนะอาม นายเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ ฉันยิ้มตอบแล้วยกมือขึ้นขยี้ศีรษะเขาเบาๆเช่นกัน หวังว่าสักวันอามจะได้เจอกับผู้หญิงที่สามารถทลายความกลัวในใจของเขาได้ แล้ววันนั้นเพื่อนคนดีของฉันคงได้พบกับความสุข เพราะคำว่ารักคือจุดจบ น้องเนตรบอกเลิกผม แบบที่เธอตั้งใจไว้แต่แรก ความจริงผมรู้มาตั้งแต่เมื่อครั้งที่เธอเมาไม่ได้สติ วันนั้นเธอระบายมันออกมา และเหตุผลที่ผมเดินตามเกมเธอแบบง่ายๆ ก็เพราะอยากไถ่โทษ ผมยอมให้เธอปั่นหัวจนเป็นบ้าเป็นหลัง ก็เพราะรู้สึกผิดที่เคยทำให้เธอเสียใจ เด็กผู้หญิงน่ารักน่ารัก เปลี่ยนตัวเองเป็นสาวก้านโลกก็เพราะผม เมื่อคืนที่ผมไปอยู่ตรงนั้นได้ ก็เพราะใช้จังหวะที่น้องเนตรเข้าห้องน้ำ ไปคุยกับไอ้หนุ่มที่เธอควงออกมาด้วย มันเป็นรุ่นน้องที่รู้จักเลยคุยกันง่าย ผมเป็นคนบอกให้มันพาเธอเข้าม่านรูด เพราะเมื่อ 4-5 วันก่อนที่ผับเคยได้ยินคนในห้องน้ำพูดคุยกันเรื่องเธอ เลยอยากพิสูจน์ว่าจริงไหม แต่ไม่ว่าจริงหรือเปล่าผมก็ไม่แคร์หรอก เพราะตอนนั้นมั่นใจมากว่า ต่อจากนี้จะไม่มีผู้ชายคนไหนได้แตะต้องน้องเนตรอีก แต่ปรากฏว่าไอ้ที่พูดต่อๆกันมามันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ ไอ้ผู้ชายพวกนั้นมันก็แค่กลัวเสียหน้าเลยเอาไปเกทับกันว่าน้องเนตรเด็ดอย่างนั้นเด็ดอย่างนี้ และที่เธอไม่คิดจะปฏิเสธนั่นก็เพราะแผลในใจที่ผมเคยสร้างเอาไว้เมื่อ3 ปีก่อน ผมคิดว่าถ้าใช้คำว่ารักคงแก้ปัญหาได้ทั้งหมด แต่มันกลับตรงกันข้ามเพราะเธอเลือกที่จะไปทันทีที่ผมพูดมันออกมา เจ็บเกินบรรยาย ผมไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งนั้นคนเราทำผิดพลาดกันได้นี่ ตอนนั้นผมยังเด็ก คือแบบเพิ่ง23เอง ไม่ได้อยากจะลงหลักปักฐานอะไรกับใครถามว่ารักไหมก็รักนะแต่ไม่ได้คิดอะไรไกลถึงขนาดนั้น เนตรเพิ่งจะจบมัธยม6เองด้วยมั้ง ตอนนั้นคิดแค่ว่าเธอยังต้องเจอใครอีกเยอะ ประจวบเหมาะกับผมมีเรื่องที่ต้องไปทำ เลยห่างๆกันไป ซึ่งมันก็เป็นแค่ความคิดนะตอนนั้นของผมคนเดียว น้องไม่ได้คิดเหมือนผมแต่เธอคิดว่าโดนทิ้ง จะคิดแบบนั้นก็ไม่ผิดแต่เอาจริงๆนะผู้หญิงคนสุดท้ายที่ผมคบอย่างจริงๆจังๆก็เธอนั่นแหละ หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้คบใครเป็นตัวเป็นตนอีกเลยจนกระทั่งได้มาแต่งงานกัน และตอนนี้ ผมค้นพบใจตัวเองไม่ว่าจะ3 ปีก่อนหรือตอนนี้ ในใจผมก็มีแค่เธอคนเดียวที่อยากจริงจังด้วย เหตุผลที่ผมวันไนท์กับสาวไปทั่วก็เพราะรอคนที่ใช่ คนที่ใช่คนเดียวในใจก็คือน้องเนตร แต่ตอนนี้เธอเทผมแล้วว่ะ ยังจำสายตาของเธอเมื่อตอนบอกเลิกได้ดี ในแววตานั้นไม่มีความรักอยู่เลยสักนิด แล้วยิ่งมาเห็นภาพเธอกับไอ้หน้ายิ้มนั่นหยอกล้อเล่นหัวกันอีก มันยิ่งตอกย้ำไปใหญ่ว่าเธอไม่ได้รู้สึกอะไรกับผม ใช่ผมขับรถตามเธอมา ตอนแรกตั้งใจจะมารับเลยไปรอที่หน้าวิทยาลัยแต่ก็เจอไอ้หมอนั่นตัดหน้าและที่ผมไม่เข้าไปโวยวาย ก็เพราะว่าตอนนี้ ผมเป็นคนไม่มีสิทธิ์ ทำได้แค่มองดูความเป็นไปห่างๆ ผมจอดรถอยู่ที่เดิมนั่งมองดูห้องบนชั้น2ที่เปิดไฟ จนกระทั่งบรรยากาศรอบข้างเริ่มมืดสนิทไม่รู้จะเอาไงดี ภาพที่สนิทสนมเกินเพื่อนระหว่างเธอกับหมอนั่น ยังติดตาอยู่เลย ผมไม่อยากเสียน้องเนตรไป แต่เธอเป็นคนใจแข็งมากขนาดผมเสียน้ำตา เธอยังไม่รู้สึกอะไรเลย เสียงเรียกเข้าดังขึ้นแทรกความคิด ผมจึงหยิบขึ้นมาดู ปรากฏว่าเป็นไอ้ภพโทรมา เลยโยนโทรศัพท์ลงที่เบาะข้างๆ แล้วก้มหน้าฟุบพวงมาลัย ช้อนสายตามองไปยังจุดเดิมอย่างเลื่อนลอยประจวบเหมาะกับที่ไฟห้องดับลง เลยเบนสายตามองไปที่หน้าปัดนาฬิกาในรถ เพิ่งเห็นว่ามัน 4 ทุ่มกว่าๆเท่านั้น บางทีเธออาจจะออกไปเที่ยว ผมเลยยืดตัวขึ้นแล้วจ้องมองไปที่ประตู เพื่อเห็นน้องเนตรเดินออกมา ซึ่งระหว่างนี้เสียงเรียกเข้าก็ยังคงดังอย่างต่อเนื่อง แต่ตอนนี้ความสนใจทั้งหมดอยู่ที่แม่เสือสาวคนเดียว แล้วก็ต้องผิดหวัง เมื่อผ่านไปเกือบ20 นาที ยังไม่เห็นเธอลงมา ผมเลยโทรเข้าไปหาช้อยเพื่อความสบายใจ ซึ่งญาติตัวเล็กของผมกดรับสายทันทีที่ได้ยิน คืนนี้เนตรออกไปไหนหรือเปล่าช้อย ไม่ได้ไปนะเฮีย พี่เนตรนอนแล้ว การพาช้อยมาอยู่ที่นี่ก็ดีไปอย่าง คอยเป็นหูเป็นตาให้ ค่อยคลายกังวลได้หน่อย อย่างน้อยก็ได้รู้ความเป็นไปของเธอผ่านช้อย แค่นี้แหละ เดี๋ยวก่อนเฮีย ที่พี่เนตรกลับมาเนี่ย มีเรื่องทะเลาะกันใช่ปะ ญาติผู้น้องถามตรงๆอย่างไม่อ้อมค้อม ผมแค่สอนให้ช้อยร่าเริงเหมือนน้องเนตร แต่ดูเหมือนยายคนนี้จะก๊อปปี้ไปซะทุกอย่าง รวมถึงนิสัยด้วย อยากรู้อยากเห็นจริงๆ ไม่ใช่เรื่องของเด็ก อย่ามาแก่แดดให้มากนักนะช้อย โหยเฮีย หนูบอกเป็นรอบที่พันแล้วมั้งว่าโตแล้ว ตอนนี้หนูขึ้นปีหนึ่งแล้วนะ มันก็จริง แต่ผมดูแลเธอมานาน ไม่ว่าช้อยจะโตแค่ไหน ก็ดูเป็นเด็กในสายตาผมนั่นแหละ พูดกับช้อยแล้วเหนื่อย ช่วงนี้ฝากดูแลเนตรด้วยนะ มีอะไรผิดสังเกต ต้องรีบโทรมารายงานทันที เข้าใจไหม รับทราบฮะ ผมกดวางทันทีที่ปลายสาย ตะโกนใส่โทรศัพท์ หูแทบแตก ไม่รู้จะทำไงดี ทำได้ตอนนี้ คงแค่เฝ้าดูต่อไป น้องเนตรคงไม่ใจอ่อนง่ายๆ พอถึงขนาดเซ็นใบหย่าไว้รอ เธออยู่ได้ถ้าไม่มีผม เพราะเธอเคยทำมันมาแล้ว แต่ผมในตอนนี้ อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ เสียงโทรศัพท์ผมดังขึ้นอีกครั้ง เป็นไอ้ภพนั่นแหละที่โทรมา จะอะไรนักหนาวะเนี่ย เพื่อตัดรำคาญ ผมเลยรับสายมันอย่างเซ็งๆ คงไม่พ้นเรื่องชวนเที่ยวหรอก แต่ดูสภาพผมสิ ไม่พร้อมจะออกไปไหนทั้งนั้นแหละ เป็นเชี่ยอะไร โทรไปตั้งหลายรอบไม่รับ มันด่าผมทันทีที่กดรับสาย โทรมามีอะไรวะ ว่างปะวะ จะชวนมึงไปนั่งดื่มสักหน่อย นั่นไงไม่ผิดจากที่คิด ไอ้ภพมันเป็นพวกขี้เหงา ดึกดึกดื่นดื่นไม่ชอบนอน ชอบออกร่อนไปเรื่อย ไม่มีอารมณ์ไปไหนวะ กูอยากอยู่เงียบๆ เพิ่งรู้ว่าการโดนเทมันเป็นแบบนี้เอง ยิ่งคิดก็ยิ่งเสียใจ ที่เคยปล่อยให้เธอเผชิญกับความรู้สึกที่เจ็บหน่วงขนาดนี้ อย่างที่ใครๆเขาพูดกันนั่นแหละ ไม่เจอกับตัวเอง ไม่มีวันเข้าใจ อ้าว เป็นเชี่ยอะไรวะ ไหนเล่าดิ โดนเมียทิ้งว่ะ ผมบอกอย่างไม่ปิดบังเพราะมันเป็นเพื่อนสนิท คำเดียวรู้เรื่อง ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด เดี๋ยวกูกับไอ้พัดไปหา ก็มีแต่เพื่อนสองคนนี้แหละที่มันเข้าใจผม ไม่ว่ามีปัญหาอะไร พวกมันก็พร้อมช่วยเสมอ เจอกัน ผมวางสายแล้วมองไปยังห้องเดิมที่ไร้แสงไฟ ก่อนจะบอก ราตรีสวัสดิ์นะครับ แม่เสือสาวของพี่ ที่มีเพียงผมคนเดียวที่ได้ยิน คอนโด ผมกลับมาได้สักพัก ไอพัดกับไอภพก็ตามมาติดๆ พวกมันหิ้วเหล้าโซดา น้ำแข็งมาด้วย คงกะเมาเป็นเพื่อนผมเต็มที่ แต่บอกเลยว่ามันไม่อยากทำอะไรจริงๆนะ ไม่อยากพูด ไม่อยากคุย ไม่อยากกิน ไม่อยากนอน ไม่อยากอะไรทั้งนั้น แต่คงจะยากที่อยู่ในโลกส่วนตัว เพราะเพื่อนสนิทผมสองคน เอาแต่เจ้ยแจ้ว ชวนคุยเพื่อไม่อยากให้ผมเศร้า กูว่ามึงไปเคลียร์กับสาวๆในสต็อกก่อนดีกว่าไหม ณัฐภพออกความเห็นหลังจากปรึกษากับณภัทรมาได้สักพัก โดยมีผมนั่งฟุบตัวลงบนเคาน์เตอร์บาร์เหมือนหมาหงอย กูมีที่ไหนล่ะ ผมไม่ชอบเก็บใครไว้ให้วุ่นวาย ตั้งแต่แต่งงานกัน ก็มีบ้างที่เตาะเล่นๆ แต่ไม่ได้เกินเลยไปถึงเรื่องบนเตียง แล้วที่ผ่านมามันก็มีแค่วันไนท์ทั้งนั้น แค่คืนเดียวจบ ไม่มีใช้ซ้ำ มึงลืมไปคนหรือเปล่า ชา มึงก็รู้นี่ว่าน้องเขาคิดยังไง รู้ว่าชาคิด แต่ผมไม่ได้คิดนี่หว่า เห็นเธอเป็นน้องมาตลอด และก็ไม่เคยทำอะไรที่เป็นการให้ความหวังด้วย กูรู้ แต่กูไม่ได้คิดอะไร ถ้าไม่ได้คิด แล้วมึงโกหกเมียมึงทำไมวะ ไอ้พัดยังยิงคำถามไม่หยุด วันนั้นมันก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย เพราะมันเป็นคนเจอน้องเน่ที่ผับ กูไม่อยากให้มีปัญหา ใครจะรู้วะว่าน้องเน่รู้เรื่อง ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเธอรู้ได้ยังไง แต่ผมคิดว่าเรื่องบางอย่างถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่ควรพูด ผมกลัวว่าน้องเน่จะไม่สบายใจ เรื่องที่ไปดูหนังกับชานะไม่ได้ตั้งใจจะไปแต่แรก ก่อนหน้านั้นชามาที่ร้านก็คุยเรื่องล้อแม็กกันปกติ เพราะเธอมีโครงการจะเปลี่ยนล้อ คุยกันจนเกือบเย็นนั่นแหละ เริ่มหิว เธอเลยชวนไปหาอะไรกิน แล้วห้างก็อยู่แถวนั้นด้วย ทีนี้ชาอยากดูหนัง เธอก็ลากผมไป ซึ่งไหนๆก็มาแล้ว เห็นน้องอยากดูเลยตามน้ำ ถ้าคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ผมจะไม่ยอมไปเด็ดขาด แต่กูว่าประเด็นมันอยู่ที่อดีตว่ะ ทำไมมึงไม่บอกเมียมึงว่าหายไปทำอะไร เป็นไอ้พัดที่พูดขึ้นบ้างหลังจากนั่งฟังอยู่นาน พูดไปมันก็เหมือนแก้ตัว เพราะยังไงคนที่เดินจากไปก่อนก็คือผม ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร คนผิดก็คือคนผิด ผมไม่ค่อยเข้าใจตัวเองในตอนนั้นมากนัก เรื่องที่ทำไปก็ไม่ถึงขนาดต้องเลิก แต่ก็ไม่รู้สิ อาจเป็นเพราะเดินทางบ่อย หรือเพราะมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ เลยคิดว่าห่างกันไป อาจจะดีกว่าให้เธอมารอไปวันๆ ตอนนี้จะพูดอะไรได้วะ หน้ากูเขายังไม่อยากจะมองเลย คิดแล้วก็เศร้า ผมไม่โกรธเลยถ้าเธอจะเกลียดกัน แต่ผมกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ และคือปัจจุบันก็ทำพังอีก รู้สึกเคว้งคว้าง ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี แล้วมึงทำอะไรไปแล้วบ้าง ไอ้พัดพยายามหาทางคิดวิธีง้อเมียให้ แต่ผมว่ามันมาเพื่อดื่มมากกว่า ตั้งแต่มาก็กระดกเอากระดกเอา จนจะหมดขวดอยู่แล้ว ไปรอรับเขาก็มีคนอื่นมารับ จะโทรไปก็ไม่ได้ ไลน์ก็ไม่ได้ เขาบล็อกกูทุกช่องทางการติดต่อ ผมคิดว่าคงไม่มีใครโกรธได้น่ากลัวเท่าน้องเนตรอีกแล้ว ยอมใจความสตอง มึงก็แบกหน้าด้านๆไปหาเขาที่บ้านเลยดิวะ กลัวเชี่ยอะไร ไอ้พัดบอก พร้อมเลื่อนแก้วเหล้าเพียวๆมาตรงหน้า ผมเลยรับไว้แล้วกระดกรวดเดียวหมด อย่างน้อยมันก็ดีกว่าที่มึงอยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเว้ย ไอ้ภพรีบเสริมขึ้น ซึ่งผมก็เห็นด้วยกับพวกมัน กลัวอะไรวะ ผมยังมีอะไรที่ต้องกลัวอีกเหรอ ทำตัวหน้าด้านง้อ แม้จะรู้สึกแปลกสักหน่อย แต่ก็ดีกว่าได้แค่มองไปวันๆ ดีไม่ดี โดนหมาคาบไปแดกอีก อีกอย่าง ผมยังไม่ได้เซ็นใบหย่าสักหน่อย ตอนนี้น้องเนตรก็ยังขึ้นชื่อว่าเป็นเมียผมอยู่ปะวะ กูตัดสินใจละ กูจะจีบน้องเนตรอีกครั้ง ผมบอก พร้อมเทเหล้าใส่แก้วทั้ง3ใบแล้วชูขึ้นมาอย่างฮึกเหิม ชนแก้ว เมื่อตีหน้าเศร้าแล้วเธอไม่แคร์ งั้นผมขอทำตัวหน้าด้านเพื่อให้เธอแลสักนิดก็พอ 4 วันผ่านไป ฉันเดินลงมาด้านล่างตามปกติเพื่อทานข้าวก่อนไปเรียน ก็เหมือนเคยแหละ แม่กำลังเตรียมอาหารในขณะที่ช้อยคอยเป็นลูกมือช่วย 4 วันมานี้ ฉันเริ่มคุ้นเคยกับน้อง และพบว่าพฤติกรรมหลายอย่างของนาง เหมือนฉันอย่างน่าตกใจ เพียงแต่น้องไม่แรดอย่างฉันเท่านั้นเอง และอีกอย่างคือ ช้อยเป็นนักจับตามองมือวางอันดับหนึ่ง คือปกติเวลาที่จะสืบอะไร จะไม่ให้คนที่เป็นเป้าหมายรู้ตัวใช่ไหม แต่นางนี่ไม่ใช่เลยจ้า ช้อยจับตาดูคอยรายงานความเคลื่อนไหวอย่างเปิดเผยมาก พี่สิงห์คงสั่งให้ทำแน่นอน แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำไปเพราะอะไร เชื่อไหม หลังจากวันแรกที่พี่สิงห์มารอหน้าวิทยาลัย ฉันก็ไม่เห็นเขาอีกเลย แม้แต่เงา นี่เหรอที่บอกว่ารัก รักบ้าอะไร ไหนความพยายาม ไม่ได้โกรธอะไรหรอกนะ ก็แค่ผิดหวังที่เขาไม่ทำอะไรเลย บางทีสิ่งที่เคยพูดออกมา มันอาจแค่ไม่อยากให้ฉันไป ก็แค่ความหวงก้าง ทำไมยังต้องทำเผื่อคนอื่นอีกอะแม่ ผู้ชายคนนั้นเขาหากินเองได้นา ยิ่งเห็นแม่ตั้งอกตั้งใจทำอาหารเช้าให้พี่สิงห์ ฉันก็ยิ่งหมั่นไส้เข้าไปอีก ทำไมแม่ต้องเป็นห่วงเป็นใย ทั้งที่เขาเคยทำฉันไว้เจ็บแสบ แต่แม่ก็ไม่รู้เรื่องนั้นหรอก เพราะแม่ไม่ใจดำเหมือนแกไง อย่าคิดว่าไม่รู้นะ ทะเลาะกันทำไมไม่พูดดีๆ หนักนิดเบาหน่อย ก็ให้อภัยกันเถอะลูก ระหว่างที่แม่บ่น ฉันก็หันไปทำตาเขียวใส่ช้อย โดยที่ช้อยได้แต่โบกมือปฏิเสธ ทำนองว่าไม่ได้เป็นคนบอกนะ ไม่ต้องไปมองยายช้อยเลย แม่รู้ของแม่เอง ฉันเลือกที่จะไม่พูดอะไร เพราะไม่รู้ว่าแม่รู้อะไรมากน้อยแค่ไหน แต่ประเด็นอยู่ที่รู้ได้ยังไง ในบ้านก็มีแค่ช้อยคนเดียวที่พอรู้เรื่องอยู่บ้าง พอเห็นฉันเงียบ แม่เลยไม่พูดอะไรต่อ หันไปตักกับข้าวใส่กล่อง เตรียมไว้ จากนั้นก็ยกถาดที่มีสำรับเล็กๆ เดินออกไปที่หน้าบ้านเพื่อเตรียมใส่บาตร ส่วนช้อย ยกชามข้าวต้มมานั่งกินเป็นเพื่อนฉัน พี่เน่รู้ป่ะ กับข้าวที่หนูเอาไปส่งเฮีย เหลือทุกวัน เหลือเท่าเดิม เฮียน่ะไม่ยอมกิน ไม่ยอมนอน สู้ผอมเหมือนคนตอมใจ พี่ไม่ได้ถามสักหน่อย ฉันรีบเบรกก่อนที่ช้อยจะโอเวอร์ไปกว่านี้ อย่างพี่สิงห์น่ะหรอจะตอมใจเพราะรัก ช่างไร้สาระสิ้นดี ป่านนี้คงมีสาวๆดามใจไปแล้วมั้ง ก็ได้ก็ได้ ข่าวนี้หนูพูดจริงๆเลย สาบาน พี่เนตรรู้ไหม ทำไมหนูถึงชอบพี่ คำถามของช้อยทำฉันเบนสายตาขึ้นมามองอย่างสงสัย ทำไมล่ะจ๊ะ เพราะเฮียเคยเล่าเรื่องพี่ให้หนูฟังบ่อยๆ ตอนหนูเศร้าเรื่องพ่อแม่ จำได้ว่าช้อยเคยบอกพ่อแม่เสียชีวิตแล้ว แต่รายละเอียดปลีกลึก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะไม่เคยถามต่อ พูดว่าไงล่ะจ๊ะ ยอมรับว่าสนใจสิ่งที่ช้อยเล่า เพราะฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย เล่าว่าพี่เนตรเป็นผู้หญิงที่สดใส ล่าเริง แล้วก็น่ารักมาก เวลาที่หนูเศร้า เฮียชอบเอารูปพี่ให้หนูดู แล้วให้หนูยิ้มตาม พอได้ฟังได้เห็นมากๆ หนูก็อยากเป็นแบบพี่เนตร ฉันไม่เคยรับรู้เรื่องพวกนี้มาก่อน ถึงว่าทำไมช้อยถึงดูคลั่งฉันประหนึ่งเป็นติ่งมานาน เรื่องเกิดขึ้นนานหรือยังอะไม่เห็นพี่สิงห์เคยพูดให้ฟังเลย นานแล้วจ้ะพี่เนตร ตั้งแต่หนูเพิ่งจบม.3 ก็3 ปีได้แล้วมั้ง3 ปีก่อนงั้นเหรอ ฉันรู้สึกว่าเลือดลมเริ่มสูบฉีดแรงขึ้น พร้อมๆกับอัตราการเต้นของหัวใจที่ถี่รัว3 ปีก่อน เกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะช้อย คำถามของฉันทำให้สาวน้อยตรงหน้าสลดลงเล็กน้อยก่อนจะตอบ พ่อแม่หนูตายด้วยอุบัติเหตุ แล้วตอนนั้นหนูอยู่แค่ม.3 แล้วที่ผ่านมาก็จำได้ว่าไม่มีญาติที่ไหนที่พึ่งพาได้เลย แต่แล้วเฮียก็มาที่บ้านในวันที่ต้องจัดการงานศพ เฮียบอกว่าเป็นญาติทางแม่ของหนู จากนั้นก็จัดการให้ทุกอย่าง พาหนูเข้าโรงเรียนประจำ จำได้ว่า เฮียไปกลับกรุงเทพอุดรทุกอาทิตย์เลยนะ ฉันฟังและพยายามเรียบเรียงลำดับเหตุการณ์ และเชื่อมโยงได้ว่า นี่คงเป็นเหตุผลที่ทำให้พี่สิงห์หายหน้าไป